กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับกราบสวัสดี นะครับ เอฟ ซี ช่องยุทธบารมีพระเครื่องหนึ่งหกแปดครับพี่ๆนะ นะครับวันนี้ครับ นะ ก็ก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณยอด เอ่อหนุมานหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็เหรียญนะครับนะหมื่นหินนะครับ ยอดที่เอามาลงคลิปที่แล้วนะครับเต็มหมดแล้วนะครับพี่ๆนะกราบขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับนะพระออก ประมาณไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกทีสำหรับพี่ๆที่จองพระกับผมไว้นะครับไว้ใจได้ครับนอนรอได้เลยครับพระถึงผมเมื่อไหร่นะครับผมจะส่งให้แน่นอนครับพี่ๆนะวันนี้นะครับผมมีนะครับนะ วัตถุมงคลนะครับ นะที่ นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สุดยอดเกจิมากมายปลุกเสกโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นนะครับมีหลวงพ่อกวยนะครับชุตินทโลนะครับเทพเจ้าแห่งเมืองสรรคบุรีนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระนะครับราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับพี่ๆนะครับพระรุ่นนี้ครับพี่ๆนะ พระรุ่นนี้นะครับเป็นนะครับนะขอเกริ่นก่อนเลยนะพี่ๆนะ เกริ่นก่อนเลยนะครับ พระรุ่นนี้ครับเป็นขุนแผนครับพี่ๆนะ เป็นขุนแผนนะครับ นะครับขุนแผนพายกุมารนะครับ พิธีปลุกเสกนะครับพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับ ที่วัดเขาใหญ่นะครับนะพี่นี่ด้านหลังจะเขียนว่า วัดรัตนชัยนะครับวัดจีนนะครับนะ นะครับ นะครับการจัดสร้างครับพี่ๆนะต้องบอกว่าการจัดสร้างดีมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับปลุกเสกนะครับไม่ใช่หลวงพ่อกวยท่านเดียวนะครับ นะ นะ พิธีในการจัดสร้างนะครับนะ รายละเอียดนะครับนะ เอ่อเกิดขึ้นนะครับจากนะครับ นะนายเรียนนุ่มดีนะครับอดีตผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัด อยุธยานะครับนะนะ ก็ อันนี้ผมเล่าเกินๆก่อนนะครับ นะครับ ก็มีจิตศรัทธาที่จะสร้างวิหารจตุรพิธพรชัยไว้ที่เขาใหญ่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะ เห็นท่านเห็นว่านะครับทรุดโทรมนะครับอยากจะ บำรุงนะครับทำนุบำรุงนะครับวัดนะฮะก็ได้ไปปรึกษานะครับ ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับของ นายเรียนนุ่มดีเนี่ยครับครูบาครูบาอาจารย์ของท่านก็คือนะครับ หลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับนะหลวงปู่ดูวัดสาแก ว่าทำยังไงจะได้มีเงิน อ่านะครับมาทนุบำรุง อ่านะครับวัดเขาใหญ่นะครับนะหลวงปู่ดูท่านแนะนำอย่างนี้นะครับนะการสร้าง ให้สร้างพระนะครับแต่ท่านแนะนำว่าการสร้างพระเนี่ยต้องมีพระ เกจิที่มีบารมีนะครับมาจัดสร้างนะครับนะไม่งั้นพิธีมันจะไม่เข้มขลังแล้วก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อ หลวงปู่ดูท่านได้แนะนำลูกศิษย์ท่านนะครับในเรียนนุ่มดีเนี่ยนะครับนะ นะครับให้ไปนิมนต์นะครับพระ นะครับเรียกว่าพระในยุคนั้นที่เข้มขลังนะครับที่เก่งอ่ะ นะครับของหลวงปู่ดูนั่นนะครับนะปู่ดูท่านให้ไปนิมนต์ใคร ก็ นะท่านก็บอกให้คุณเรียนเนี่ยไปนิมนต์มานะครับนะครับท่านรูปที่หนึ่งครับหลวงปู่ศรีวัด เขาถ้ำบุญนาคนะครับนะหลวงปู่ดูให้ไปนิมนต์นะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับนะหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลหลวงพ่อพิงวัดบ่งโก่งธนูนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองและก็รวมถึงหลวงปู่ดูวัดสาแกด้วยนะครับท่านจะอธิษฐานจิตปลุกเสกอีกหนึ่งรอบนะครับนะ นะครับพระชุดนี้ครับนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับนะ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับการจัดสร้างเขามีชัดเจนนะครับนะรุ่นนี้นะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมากมายครับนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละองค์แล้วกันนะครับ นะครับพระยุคต้น ที่ราคาไม่แรงแต่แท้ทันหลวงพ่อกวย ปลุกเสกนะครับความหมายนะครับหลวงปู่ดูท่านให้ว่าจตุรพิธพรชัยก็คือ นะครับ พรนะครับชัยมงคลทั้งสี่นะครับ นะครับอายุนะครับวรรณะสุขะพละครับพี่ๆนะทั้งสี่เลยนะครับ นะครับพุทธคุณขุนแผนนะครับนะผงพายกุมารเด่นค้าขายเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับนะหลวงพ่อกวยหลวงปู่ดูหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับแค่นี้นะครับก็ น่าจะเพียงพอแล้วนะครับนะ นะสมัยนั้นนะครับถ้า พระเกจิแฮนดิแคปไม่ถึงนะครับจะไม่ถูกนิมนต์ ไปร่วมปลุกเสกนะครับวัตถุมงคลนะครับต้องบอกว่า รายนามที่บอกที่หลวงปู่ดูท่านแจ้งมาครับให้ลูกศิษย์ไปตามหามีแต่เข้มขลังทุกองค์นะพี่ๆนะผมเริ่ม นะครับวันนี้เริ่มกันนานแล้วผมเริ่มรายการแรกเลย รายการองค์ที่หนึ่งครับนี่ครับเป็น <coughs> ขุนแผนนี่ครับดูเนื้อไม่ต้องลงกล้องนะครับผงพายกุมารนี้ลงกุเดิมๆเลยครับนี่ วัดรัตนชัยครับดูง่ายๆครับของแท้นะครับ ตัวหนังสือนะนี่ครับดูภาพกุนะ องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่ดูเอานะครับนี่ นี่ครับดูโอ้โหนี่แตกเดิมครับ แตกเดิมนะครับนะครับดูนะครับ นี่ครับ แตกเดิมๆครับพี่นะ นี่ครับดูคราบทราย นะครับอ่ะ นะครับด้านหลังเขียนว่า วัดรัตนชัยนะครับ นี่ครับเห็นไหม ลึกๆคมๆนะครับพี่ๆแบบนี้นะอ่านะองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองนะครับนี่ ให้ดูมวลสารนะครับ แท้ทุกองค์ครับประกันแท้นะครับผมไม่ต้องลงกล้องเนาะ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับเป็นคราบดินนะครับดินโบราณ นะครับดินเก่านะครับปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับพี่ๆคิดดูนะครับ มีแตกยิ่งแตกยิ่งลานยิ่งแท้ดูง่ายนะครับนี่ นี่นะครับนะ นะผมไล่ให้ดูอีกทีละองค์นะครับเผื่อพี่ท่านใดชอบองค์ไหน องค์ที่สามครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับผม ด้านหลังจะเขียนเหมือนกันนะครับวัดรัตนชัยนะครับวัดจีน นะครับนี่คาบกูเดิมๆเนี่ย นะ คาบแบบนี้นะครับ มันเลียนแบบไม่ได้นะพี่นะ เก๋ทำไม่ได้นะครับ คาบเก่านะครับ คาบเก่าเก๋เลียนแบบไม่ได้นะครับ นะพี่ดูไว้กันนะ นี่ครับ คาบเก่าๆแบบนี้เก๋เลียนแบบไม่ได้นะครับองค์ที่สาม นี่ครับ นี่ครับ ดูครับนะพิจารณาเอานะครับ นะองค์ที่สี่ครับพี่พี่นี่ครับคาบเก่าเหมือนเดิมครับ นี่ครับวัดรัตนชัยวัดจีนครับพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกดีมากนะครับยอดเกจิมาปลุกเสกมากมายครับพี่ๆนะ นะองค์ที่ห้าครับผมอยากจะให้พี่ๆดูเองเหลือเกินนะครับผมต้องบอกเลยว่าคาบ เก่าสวยมากนะครับ ในเว็บ G ขายเป็นพันนะครับไปดูได้นะครับเว็บ G ขายเป็นพันอันนี้จะ นิดนึงอันนี้จะเข้มขลังหน่อยครับนะองค์นี้เข้มขลังเพราะ นี่ครับรอยดินเผาครับพี่ๆนี่ นี่ครับ ดำๆนี่รอยดินเผานะครับ นี่ครับเห็นปะ เขาเรียกทูโทนครับพี่ๆนะถ้าพี่ๆเห็นพระแบบนี้ที่ไหนทูโทนมีคอยรอยเผาของดินเก่าโบราณนะครับมั่นใจได้เลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ นะนี่ครับกุ นี่ครับคราบดิน นะครับนี่ครับถ้ามีคราบเผานะครับเพราะสมัยก่อนนะครับพระนะครับ ดินเนี่ยต้องนำไปเผานะครับเพื่อให้แก่งนะครับเนี่ยทูโทนมีสององค์นะครับ นี่ครับทูโทนมีสององค์นะครับวัดรัตนชัยนี่ครับวัดจีน นะครับมีวัตถุมงคลทั้งหมดห้าองค์นะครับผมมีขุนแผนทั้งหมดห้าองค์นะครับพี่ๆพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับพี่ๆชอบ องค์ไหนครับพี่ๆ ก็บอกได้นะครับทักมานะครับนะวันนี้ผมได้กรุมาเลยนะครับ สิบองค์ นะครับอีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเป็นสมเด็จปรกโพครับปีหนึ่งห้าเนื้อน้ำมันเดี๋ยวจะให้ชม นี่ครับขุนแผนนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ดูหลวงปู่หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนะ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับนะ ฟังจากรายชื่อเกจิแล้วก็ สบายใจหายห่วง พระประกันแท้ทุกองค์นะครับพี่ๆนะพี่ๆท่านใดสนใจหรือชอบองค์ไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับนี่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองเหมือนเดิมครับพี่ ไอ ดี ไลน์นี้นะครับนะผมมีทั้งหมดสิบองค์นะครับนี่นะครับ <coughs> ขุนแผนมีทั้งหมดสิบองค์นะครับพี่ๆชอบโทนแบบไหน นะครับจะโทนอ่าจะโทนแบบนี้ก็ได้ครับนะโทนแบบ เนื้อดินดำๆอย่างเงี้ยนะครับนะดูอีกรอบเนี่ยอ่านี่นะ นี่ครับเนื้อดินดำๆ two-tone นะครับอันนี้เขาเรียก two-tone two-tone มีสององค์นะครับ นี่ครับนี่ครับแท้ดูง่ายครับ two-tone มีสององค์นะครับนะ นะครับดังนั้นก็ปกตินะครับนี่ ชอบองค์ไหนก็ ทักมาหลังไมค์ได้พี่ๆนะ รายการต่อไปครับนี่เป็นสมเด็จ หลวงพ่อกวยปลุกเสกครับ นะสมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลปีนหนึ่งห้านะครับองค์นี้ปีเล็กหน่อยนะครับนะเนื้อผงน้ำมันนะครับ นะเป็นสมเด็จฐานสิงห์นะครับนี่อันนี้เขาเรียกฐานสิงห์ด้านหลังนี่ดูคราบนะครับ อ่าเนื้อผงน้ำมันนะครับนะ หลวงพ่อกวยเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกมีลงในหนังสือนะครับพี่ๆนะครับมีลงในหนังสือนะครับ นะมีลงในหนังสือวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับอ่า หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะออกตรงในวัดนะครับบ้านแคหรือวัดโคสิตารามนะครับ นี่ครับ นะครับฐานสิงหายากครับผงน้ำมันเดิมๆนะครับดูคราบน้ำมัน นี่ครับ นี่ครับพี่ๆ นี่ครับ อ่านี่ครับด้านหลัง นี่ครับไขแบบนี้ครับแท้ดูง่ายนะครับ นะครับวันนี้มันนี่ผมมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยมาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะ พี พี เอฟ ซี เท่านี้นะครับนะวันนี้ผมได้มาเป็นกลุ่เลยพี่นะ ขุนแผนผมเปิดราคาเบาๆราคาเดียวนะครับ วันนี้นะครับได้ยกมานะพี่ๆได้ยกมาใครจะเก็บเพิ่มเก็บอะไรไม่ว่ากันนะครับ นะครับโอเคนะครับผมเปิดที่ นะครับ ไวๆเลยพี่องค์ละห้าร้อยครับค่าส่งห้าสิบผมขอค่าส่งห้าสิบนะทุกเนื้อห้าร้อยนะครับปกโพ นะครับเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับเอาเก้าร้อยครับ นะเอาเก้าร้อยนะครับสมอ่า กุมาร นะครับหลวงพ่อกวย นะครับขุนแผนขุนแผนนะครับผงพายกุมารหลวงพ่อกวย นะครับเอาองค์ละห้าร้อยพอครับนะราคาในเว็บ ขายกันพันกว่านะพี่ไป search ดูวันนี้ผมได้ยกมาสิบองค์เลยนะครับบ้านๆเลยนะครับเก่าเดิมๆมากนะครับสิบองค์นะครับได้มาก็มาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะหนึ่งคลิปเลยนะครับนะครับนะต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็ นะครับมีวัตถุมงคลมาแบ่งปันแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยว ครั้งหน้าเดี๋ยวมีมาแบ่งปันให้พี่อีกเช่นเคยนะครับช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมครับนี่นะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะครับหรือ add ไลน์มาพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับนะวันนี้ผมยุทธบารมีก็ต้อง ขอกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับจบคลิปแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆนะสวัสดีครับ